ข้อสิบเอ็ดนะครับลูก เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากครับเงื่อนไขแรกเพราะฉะนั้นตัวที่จะผ่านมาได้ก็คือจัตุรัสเปียกปูนลูกว่าวใช่ปะ ผ่านเงื่อนไขแรกคือจัตุรัสเปียกปูนลูกว่าวนะ อันที่สองครับ เส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียวเท่านั้นที่โดนแบ่งครึ่ง เออ แปลว่าไม่ใช่ตระกูลด้านขนานละ ต้องไม่ใช่ตระกูลด้านขนานละเพราะด้านขนานเนี่ยลูกลองย้อนกลับไปเมื่อกี้นี้ ตระกูลด้านขนานเส้นทแยงมุมมันจะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันครับ เส้นที่หนึ่งจะแบ่งครึ่งเส้นที่สองเส้นที่สองจะแบ่งครึ่งเส้นที่หนึ่ง โอเคไหมครับ ต่างแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันแต่อันนี้บอกว่ามีเส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียวเท่านั้นที่ถูกแบ่งครึ่ง อ่ะงั้นลูกมาดูครับ เจ้าจัตุรัสอ่ะ อ่ะ เขียนกัน เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ตระกูลด้านขนาน อันนี้จะไม่ใช่ตระกูลด้านขนาน เอาตัวที่ผ่านเงื่อนไขแรกมาไล่ก่อน จัตุรัส เปียกปูนลูกว่าวไอ้สองตัวนี้มันตระกูลด้านขนานครับ เจ้าเนี่ยมันตระกูลด้านขนาน เพราะมีด้านตรงข้าม ขนานกันสองคู่ เพราะฉะนั้นเส้นทแยงมุมจะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน โอเคไหมครับ เส้นทแยงมุมจึงแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน เส้นที่หนึ่งแบ่งครึ่งเส้นที่สองเส้นที่สองแบ่งครึ่งเส้นที่หนึ่งแต่รูปว่าว รูปว่าวไม่ได้เป็นแบบนั้น งั้น อันที่จะผ่านเงื่อนไข อันที่จะผ่านเงื่อนไขก็คือตัวนี้นะครับรูปว่าวนะครับลองมาดูกันครับลองมาดูตัวอย่างรูปว่าวครับ นิยามของสี่เหลี่ยมรูปว่าวครับ อันนี้เส้นทแยงมุมเส้นยาวของมันนะ อันนี้เส้นทแยงมุมเส้นยาว แล้วก็อันนี้เป็นเส้นทแยงมุมเส้นสั้น เห็นไหมลูกนึกถึงโครงว่าวอ่ะ โครงว่าวปักเป้า ออกเนาะ โอเค เส้นทแยงมุมก็คือโครงโครงของมันนะครับโครงว่าวเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็ถ้ากูลากสีเส้นนี้มันก็เกิดเป็นรูป ลากเส้น เกิดเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนาะ เห็นไหมครับ เนี่ย เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากครับ แล้วก็ เส้นยาวครับ เส้นยาวมันเก่งครับ เส้นยาว มันตัดแบ่งครึ่งเส้นสั้นได้เห็นปะ เห็นไหมสองช่วงนี้เท่ากันเห็นปะเส้นยาวแบ่งครึ่งเส้นสั้นได้ นะสมมุติว่าเส้นสั้นยาวสิบมันก็จะโดนแบ่งเป็น ห้ากับห้า สมมติว่าเส้นยาวยาวสิบสี่ เส้นยาวยาวสิบสี่ ตอนนี้ มันก็จะเป็นเอ่อห้ากับเก้า เนี่ยเห็นปะ เส้นสั้นแบ่งครึ่งเส้นยาวไม่ได้ เส้นสั้นตัดเส้นยาว แบ่งเส้นยาวเป็นสองช่วงเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเส้นสั้นแบ่งครึ่งเส้นยาวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ใช้คำว่าตัดแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน แต่จะใช้คำว่าเส้นเทียมถูกแบ่งครึ่งได้เพียงเส้นเดียว เจ้าเส้นสั้นนะครับที่โดนแบ่งครึ่งครับ โดนแบ่งครึ่งโดยเส้นยาว นะดังนั้นตัวนี้ก็เลยสรุปตอบมาว่าเป็น สี่เหลี่ยมรูปว่าวครับข้อนี้ เข้าใจนะ เออ อะมีจุดไหนที่ลูกสับสนไหมครับ ตระกูลด้านขนานเส้นทแยงมุมจะแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะครับ